มาค่ะ ขอซดคำใหญ่ๆ จักคำนะ แซ่บมาก ได้กินแล้วพี่น้อง แซ่บๆ มาเลยค่ะ ทางพุ้นมากันยังกินเนาะ มาเด้อ มาเด้อ มากินแซ่บๆ นำกัน ต้นหอม ผักแกล้มมีบ่หลาย มีต้นหอมผักชีแล้วก็มิ้นท์ ผักใบม่อน ผักใบม่อนหรือว่าสะระแหน่เนาะ อยู่บ้านเอิ้นผักใบม่อนเด้อ ทางร้อยเอ็ดเอิ้นผักใบม่อนเด้อค่ะ เนี่ย ผักอันนี้เนี่ย ทางบ้านพี่น้องเอิ้นอีหยังคะ คอมเมนต์ได้เด้อค่ะ แชร์ความรู้กัน เพราะว่าแต่ละบ้านสิเอิ้นบ่คือกันนะคะ